มาต่อกันที่ อี พี ที่ สิบหก บทสรุปของเรื่องนี้ หลังจากที่เกิดเรื่องพระเอกได้โทรหายูจินกุ๊กบอกว่าเขารออยู่ที่วัด พอเขาไปถึงก็เจอกับพระเอก พระเอกถามเขาว่าต่อจากนี้ยูจินคังเธอจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ใช่ไหม ขอบคุณลุงที่ดูแลน้องสาวของผมมาตลอดนะครับ ผมมาที่นี่เพื่อจะบอกลุงแค่นี้แหละ พอยูจินกุ๊กได้ยินว่านางเอกคือน้องสาวของพระเอกเขาก็ตกใจ และรีบบอกพระเอกไปว่าเธอไม่ใช่น้องสาวของนาย ซึ่งพ่อแม่ของนางเอกเป็นคนพาแม่พระเอกเข้าลัทธิงมงาย และแม่ของพระเอกได้ขโมยเงินมัดจำบ้านแล้วหนีเข้าเมืองไป พอพ่อพระเอกรู้ก็โกรธและฆ่าเธอ รวมถึงฆ่าพ่อแม่ของนางเอกด้วย พระเอกที่ได้รู้ความจริงทั้งหมดถึงกับร้องไห้ออกมา และเล่าว่าที่เขาฆ่าจางเซรันเพราะโมโห ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ และโดนดึงเข้าไปอยู่ในเกมของเธอ ยูจินกุ๊กขอร้องให้พระเอกเข้ามอบตัว เพราะเป็นทางเดียวที่พระเอกจะอยู่ต่อไปได้ พระเอกบอกยูจินกุ๊กว่าลุงไม่ต้องรู้สึกผิด ลุงกับคุณหมอไม่ได้ผิดอะไรเลย ผมขอเวลาสามวันและผมจะติดต่อไป พูดจบก็เข้าไปกอดยูจินกุ๊กเพื่อเป็นการร่ำลา วันต่อมานางเอกมาสอบปากคำเรื่องพระเอกที่สถานีตำรวจ หลังจากสอบปากคำเสร็จยูจินกุ๊กก็มารับเธอกลับ ระหว่างทางยูจินกุ๊กได้แต่เงียบ เพราะเจ้าหน้าที่ทักโซจองบอกเขาว่านางเอกรู้มานานแล้วว่าเธอไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของเขา และยังรู้เรื่องของเขาและพระเอกเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนด้วย ยูจินกุ๊กได้แต่โทษตัวเองที่ไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับเธอ แต่ในเมื่อตอนนี้เธอรู้หมดแล้ว ยูจินกุ๊กเลยตัดสินใจบอกชื่อที่แท้จริงให้กับเธอ ชื่อที่แท้จริงของเธอชื่อฮันจองยุน พี่ขอโทษที่ไม่ได้บอกให้เร็วกว่านี้ พี่จะเล่าทุกอย่างให้ฟังหลังจากที่หาพระเอกเจอ ตัดมาที่พระเอก เมื่อไร้ที่พึ่งพาและหมดหวัง สิ่งเดียวที่จะช่วยเยียวยาจิตใจได้ก็คือบ้าน เขาตัดสินใจกลับมาบ้านที่แฮซาน และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ตัดมาตอนกลางคืน ในขณะที่ยูจินกุ๊กกำลังนอนหลับ เขาก็ฝันว่าพระเอกเดินเข้าไปในป่า และใช้ปืนยิงตัวเอง เขาตกใจสะดุ้งตื่นและวิ่งออกมาข้างนอก และก็เห็นนางเอกนั่งซึมอยู่ ยูจินกุ๊กรู้สึกเสียใจที่เห็นเธอเป็นแบบนี้ เขาสัญญากับเธอว่าจะตามหาพระเอกให้เจอ โดยไปขอความช่วยเหลือจากคุณหมอให้ช่วยตามหาพระเอกอีกคน เช้าวันต่อมา ในขณะที่ลูกน้องของจางเซรันได้เข้ามาให้ปากคำที่สถานีตำรวจ นางเอกเลยตัดสินใจไปที่สถานีตำรวจ เพื่อไปถามลูกน้องของจางเซรันให้แน่ใจ ว่าพวกเขาไปบอกอะไรกับพระเอก เขาถึงได้ลงมือทำแบบนั้น แต่ลูกน้องของจางเซรันก็ไม่สนใจและขับรถออกไป ตัดมาที่พระเอก เขานอนนึกถึงคำพูดของยูจินกุ๊กที่บอกเขาว่า ตอนเด็กๆ เวลาที่แม่ของนายและพ่อแม่ยูจินคัง ไปเข้าพิธีกรรม พวกเขาจะฝากยูจินคังให้นายดูแลตลอด สำหรับเธอนายคือโลกทั้งใบ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป ฉันได้รับเธอมาเลี้ยง เธอไม่ยอมคุยกับฉันเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้เปิดใจรับฉันมากขึ้น เวลาออกไปข้างนอกแล้วเจอเด็กผู้ชายวัยเท่านาย เธอก็จะวิ่งไปหาทันที เพราะคิดว่าเป็นนาย ยูจินกุ๊กบอกต่อว่า ถ้าพระเอกไม่เชื่อให้ลองดูแผลที่หัวไหล่ ตอนที่เขาพลาดยิงใส่พ่อพระเอก นางเอกวิ่งมาจากสวน แล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โดยความที่เธอเป็นเด็ก เธอวิ่งเข้าไป แล้วชนกับกาน้ำร้อน พระเอกเห็นแบบนั้นก็เข้าไปโอบเธอไว้เพื่อไม่ให้โดนน้ำร้อนลวก ตัดมาที่นางเอก เธอเพิ่งนึกได้ว่าพระเอกมีบ้านอยู่ที่แฮซาน เธอเลยไปค้นหาดู ก็ทำให้รู้ว่ามีบ้านหลังนั้นอยู่จริงๆ และคิดว่าพระเอกต้องอยู่ที่นั่น ในขณะที่เธอกำลังค้นหาเส้นทาง ก็มีข้อความส่งมา เป็นข่าวเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมของครอบครัวพระเอกและครอบครัวเธอ ทำให้ได้รู้ความจริงว่าพ่อแม่ของเธอถูกพ่อพระเอกฆ่าตาย เพราะเป็นต้นเหตุให้แม่พระเอกหลงงมงายในลัทธิและหอบเงินหอบลูกหนีเขาไป หลังจากนั้นเธอก็ไม่รอช้ารีบไปตามหาพระเอกที่แฮซานทันที เช้าวันต่อมายูจินกุ๊กเข้าไปหานางเอกที่ห้อง แต่ก็ไม่เจอเธอ ก่อนจะเหลือบไปเห็นตั๋วเดินทางไปเฮซาน เขาจึงรีบตามเธอไปที่นั่น ตัดมาที่พระเอก เขาตัดสินใจเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายไว้ให้ยูจินกุ๊กได้เขียนไว้ว่า ผมอยากจะจบเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยตัวเอง ไม่แปลกหรอกที่ใครจะมองว่าผมเป็นปีศาจ ผมได้เจอกับผู้คนมากมายหลายรูปแบบ ผมรู้สึกชินชากับสิ่งเหล่านั้น แต่วันหนึ่งยูจินคังก็เข้ามาในชีวิตผม และเป็นผู้หญิงที่ปีศาจอย่างผมอยากปกป้อง แต่ผมก็เพิ่งมารู้สึกตัวได้ว่าตัวเองก็เป็นคนคนหนึ่ง ก็ตอนที่ฆ่าคนไปแล้ว และก็รู้ตัวอีกว่าตอนนี้ชีวิตผมกำลังจะจบลง ตัดมาที่นางเอก เมื่อมาถึงเขากึมมาที่แฮซาน จังหวะนั้นภาพของเด็กน้อยสองคนก็ปรากฏขึ้น เธอเดินตามเด็กน้อยไปจนไปเจอกับบ้านหลังเล็กๆกลางป่าทำให้เธอนึกขึ้นได้ว่าตอนเด็กๆเธอเคยอยู่ที่นี่ จากนั้นเธอก็เข้าไปสำรวจในบ้าน และในที่สุดก็ได้เจอกับพระเอก เธอถามพระเอกว่านายเคยคิดจะฆ่าพี่ชายฉัน เพราะเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อของนายตายจริงๆหรอ พระเอกก็ตอบว่าใช่ นางเอกเลยเล็งปืนไปที่หัวตัวเอง แล้วบอกว่าฉันรู้สึกผิดกับนาย เพราะพี่ของฉันทำให้พ่อของนายตาย ฉันจะตายแทนเขาเอง พระเอกพยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอเอาปืนลง แต่นางเอกบอกว่าสัญญากับฉันก่อนว่านายจะต้องไม่ตาย พูดจบพระเอกก็รีบแย่งปืนมา และต่อว่านางเอก เธออยากตายจริงๆหรือไง นางเอกขอร้องให้พระเอกเข้ามอบตัว เธออยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับพระเอก แต่พระเอกมาไกลเกินที่จะกลับไปได้แล้ว เขาขอร้องให้เธอไปจากที่นี่ เธอเลยหยิบกระดาษระบายสีครอบครัวขึ้นมา แล้วบอกว่าถ้านายตาย ฉันก็จะตายไปพร้อมกับนาย ฉันมาที่นี่ก็เพราะนายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฉันอยู่คนเดียวโดยไม่มีนายไม่ได้หรอก พูดขนาดนี้แล้วนายยังอยากตายอยู่ไหม พระเอกตอบอย่างมีความหวังว่าไม่ ฉันอยากมีชีวิตอยู่ต่อ พูดจบเสียงฝีเท้าก็ค่อยๆเดินมาหาพวกเขา พอทั้งคู่หันไปก็เจอกับลูกน้องของจางเซรัน ที่ตามมาล้างแค้นให้กับเจ้านายตัวเอง แล้วเล็งปืนไปที่พระเอก แต่นางเอกเอาตัวเข้าบังไว้ เธอถูกยิงต่อหน้าต่อตาพระเอก และพระเอกก็ถูกยิงตามไปด้วย และทั้งคู่ก็ล้มลงกับพื้น พระเอกใช้เรี่ยวแรงที่มีทั้งหมดจับมือนางเอกไว้ ประโยคบอกลาครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่มอบให้กันก่อนจะจากไป คือฉันรักเธอ หัวอกคนเป็นพี่อย่างยูจินกุ๊กพอได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งเข้ามาดู พอเปิดประตูเข้ามาเขาก็ต้องใจสลาย เมื่อเห็นพระเอกและน้องสาวของเขานอนแน่นิ่งจมกองเลือดไปแล้ว ตลอดชีวิตของพระเอก เชื่อว่าการที่ได้มาเจอนางเอก ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชายที่ปิดกั้นตัวเองอย่างเขา ถึงแม้ตอนจบจะลงเอยด้วยน้ำตา แต่ครั้งหนึ่งเธอก็ได้เข้ามาต่อลมหายใจให้กับเขา ส่วนยูจินกุ๊กเขาก็ยังคงรู้สึกผิดกับเรื่องราวในอดีต เรื่องราวเหล่านั้นยังวนเวียนอยู่ในใจเขามาจนถึงตอนนี้ ในทุกๆวันเขาได้แต่ภาวนาไม่ให้สิ่งเหล่านั้นกลับมาซ้ำรอยเดิม แต่ต่อให้เขาจะพยายามหนีสักแค่ไหน สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดก็ต้องมาจบที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิม ก็จบไปแล้วสำหรับสปอยซีรีส์เกาหลีที่มีชื่อเรื่องว่า The Smile Has Left Your Eyes ในคืนที่ดวงดาวพร่างพราวทั่วนภา ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ